ลือกันสนั่นเลยทีเดียวนะครับว่านุศราต้อมคำนะมือเซตระดับโลก จะย้ายไปเล่นกับทีมเมกะบ็อกซ์วอลเลย์ฟ็อกซ์เรียนะที่ลีกอิตาลีโอ้โห อ้าวลีกนี้โอ้โห เป็นแชมป์ยุโรป2สมัยซะด้วยสินะ เอ๊ะ แล้วที่มาของข่าวลือนี่มาจากไหนนะฮะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน อินสตาแกรมของโคเชเลวาหมายเลข 11 ของทีมนะครับ เธอโพสต์บอกว่า Today is the beginning of the new season. Nobody knows what hours are waiting for it นะ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นของฤดูกาลแรก ไม่มีใครรู้หรอกนะว่า สิ่งที่พวกเรากำลังรออยู่ณที่นี้คืออะไรนะ แสดงเขากำลังรอทั้งทีมกำลังรอใครอยู่แน่เลยนะแล้วเราเข้าไปดูปรากฏว่า นุศราต้อมคำนะฮะซึ่งใช้ ชื่อใน Instagram ว่านุศราแล้วก็13นะฮะ ไปกดถูกใจเม้นนี้ครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวลือนะฮะว่า นุศรา จะไปเล่นให้กับทีมนี้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพวกเราครับ อดใจรอกันดูนิดนึงว่าข่าวลือที่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับถ้าเธอได้ไปเล่นที่ลีกอิตาลีจริงๆนะก็โอ้โหเธอก็ยังเล่นได้อยู่นะเป็นมือเซตที่เก่งแล้วก็ไหวพริบ อัจฉริยะมากนะอายุขนาดนี้ก็ยังเล่นได้ครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะเราลุ้นกันนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลว่าเราจะได้ข่าวดีดังที่เขาลือกันหรือเปล่า